สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้จัดการฝึกอบรมเสริมทักษะการปฏิบัติงานให้แก่พนักงานในหัวข้อ การสื่อสารและประชาสัมพันธ์ในยุคดิจิทัล ผ่านระบบออนไลน์โปรแกรม Zoom Cloud Meeting ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคณะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ซึ่งวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายแสวงบุญมี รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง รักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม ซึ่งการอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อเสริมทักษะการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ของบุคลากรสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด สำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้ จะมีการฝึกอบรมจำนวนสองหัวข้อได้แก่ การเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ในยุคดิจิทัล และหัวข้อ การผลิตสื่อออนไลน์เพื่อการประชาสัมพันธ์ นอกจากการเสริมสร้างความรู้ผ่านระบบออนไลน์โปรแกรม Zoom Cloud Meeting แล้ว ยังมีการเสริมทักษะฝึกปฏิบัติในสถานการณ์สมมุติ คลิปวิดีโอเสริมความรู้ผ่านทางโมบายแอปพลิเคชัน รวมถึงมีการประเมินผู้เข้ารับการฝึกอบรม ผ่านการทำแบบทดสอบก่อนเรียน Pre-test และหลังเรียน Post-test ของแต่ละหัวข้ออีกด้วย โดยเน้นให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม สามารถเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ และทักษะการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ การผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ สำหรับการเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ เพื่อให้สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงในกระบวนการทำงาน สามารถผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ได้ตรงกับความสนใจตามบริบทของประชาชนในพื้นที่ เข้าใจง่าย และสร้างการรับรู้ให้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึง ซึ่งจะเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ทำให้การฝึกอบรมในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงอย่างงดงาม และทำให้องคาพยพของการเลือกตั้ง เป็นไปตามค่านิยมหลักของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ว่า เปิดกว้าง เปิดเผย โปร่งใส เปิดรับโอกาส มีประสิทธิภาพ สื่อสารดี ก้าวหน้าทันเทคโนโลยี